นั้นไว้สำหรับองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะเข้าไปสู่มณฑลพิธีประกอบพิธีลุยไฟจะเข้าทางช่วงบริวารนายทหารเป็นหมื่นๆนะครับประจำแต่ละทิศเพื่อจะได้มาปกป้องศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นท่านอยู่วงในถอยมาเลยครับถอยมาเลยถอยออกมาจากนะครับเรียงยาวประมาณ 3-4 ตัว 4-5 ตัวนะครับปฏิปต่อเพื่อจะให้องค์พระ นะครับที่ท่านมาจากศาลเจ้าลงไปใจกลางมณฑลพิธีส่วนผู้ติดตามองค์พระเจ้าหน้าที่ผู้ติดตามองค์ในใจกลางพิธีจะเฉพาะนะจะเฉพาะองค์ก่อนนะครับท่านใดที่ยังอยู่ในเขตบริเวณที่เขาตั้งโต๊ะนะครับตั้งโต๊ะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอท่านถอยออกมาแต่ถ้าต้องไปประกาศให้ท่านไม่ทราบนะกราบขอไปครับถอยเลยครับถอยเลยอย่าเข้าไปอีกนะครับถอยมานะถอยมาอีกครับ
ขออภัยค่ะลุยไฟกี่โมงคะมีคนมาถามนะคะ ลุยไฟกี่โมงคะ
อ๋อลุยไฟก็ประมาณ
ปิดรับพลุจะขออนุญาตอ่านรายนามเป็นครั้งสุดท้ายจะปิดรับพลุเลยนะคะขออ่านรายนามแป๊บเดียวค่ะ
อย่าครั้งสุดท้ายครับปีหน้าอีกครับ เชิญครับ
ต่อไปนะคะที่โทมัสพาวเลอร์นะคะค่ะครอบครัวคุณรักปามาจีนินาและคุณชาชัยคุณ AIG ประกันวินาศภัยจังหวัดภูเก็ตทำพรข้อที่2นะคะตอนนี้ปิดรับแล้วนะคะคุณสวัสดิ์ชัยและครอบครัว ต่อไปน้ำดื่มโดโด้ น้ำดื่มยูโรนะคะจังหวัดที่ท่านจะได้รับบุญกุศลในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ดูเก้งนะครับหรือแห่พระนะครับพิธีแห่พระเพื่อจะได้ อัญเชิญองค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับได้ไปประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องประสบความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสิ่งดีก็ขอให้ประชาชนผู้ใจบุญเหล่านั้นได้สำเร็จสมประสงค์ทุกประการและหลังจากนั้นก็จะได้น้อมนำอัญเชิญไวยศักดิ์สิทธิ์นะครับนะออกจากศาลเจ้าเวลา8 นาฬิกาก่อนนั้นก็ งานของฝ่ายพิธีกรรมบอกด้วยนะบอก ดีเจนงรักบัวหลวงด้วยเดี๋ยวท่านจะเป็นเจ้าหน้าที่จุดพลุบอกท่านด้วยนะว่าจุดช่วงไหนนะ นี่ผมไม่กล้าตัดสินใจนะครับข้อสี่นะครับคุณกิติวงศ์จันทร์ธรรมจะเป็นผู้ดูแลส่วนขบวนที่3นี้ก็โอรุนะครับโอรุและทีมงานครับบอกผู้ติดตามของพระด้วยมอบหมายด้วยนะท่านมอบหมายด้วยเราจะอัญเชิญองค์พระเหล่านั้นเข้าไปในใจกลางมณฑลพิธีส่วนพี่เลี้ยงให้ไปปักหลักยืนตรงนู้นมันจะมีช่องนะครับช่องทางทิศตะวันตกนะครับจะมีเก้าอี้โต๊ะยาวนะครับโต๊ะยาวหลังจากนั้นก็ประกอบพิธีลุยไฟและสำหรับปีนี้ มีผู้ใจบุญถามว่าองค์พระจากองค์พระมาเดี๋ยวได้รับคำบัญชาก็จะมีคนมากระซิบให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ทราบนะครับเผื่อบางคนนะครับมีจิตศรัทธาและก็มาอีกครั้งหนึ่งประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับขอได้โปรดระมัดระวัง กระเป๋าสตางค์ อาจจะเข้าสู่พิธีการนะครับนะตอนนี้ก็ท่านวีรวุฒิสุรัตน์ก็ได้นำท่านประธานในพิธีนะครับประจำที่นั่งเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะเดี๋ยวก็ประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงปีนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณบริจาคกับศาลเจ้า Jui Tui Tao Bo Keng ก็เรียนเชิญนะปีนี้ข้าวของแพงเหลือเกินนะครับข้าวของแพงนะครับ เราไม่ดูหลักฐานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับว่าท่านทำบุญกี่ตังมากี่คนนะครับทำบุญกี่ตังแล้วก็จะมารับการสนับสนุนให้อุดมการณ์ของศาลเจ้า Jui Tui Tao Bo Keng นะครับให้มีต่อไปต่อไปต่อไปขอให้ไปช่วยกันบริจาคด้วยนะผู้ใจบุญมาช่วยด้วยนะครับสามารถไหมแค่ไหนไม่ว่ามีน้อยบริจาคน้อยมีมากเอาไปเรียบร้อยรู้จักเอาครับเงินในกระเป๋า 2,000 บาทเอาไปเกลี้ยงเลยครับแต่ยังดีครับยังมีความดีอยู่นะครับเอากระเป๋าทิ้งเอาไว้คิดในทางที่ไม่ดีอบายาภูมิเป็นที่พึ่งนะครับเพราะต่อไป อบายาภูมิเป็นที่พึ่งหรือท่านจะตกนรกทั้งเป็นเลยใจท่านจะไม่ผ่องใส Jui Tui Tao Bo Keng ผ่านถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลนครภูเก็ตมุ่งสู่สะพานหินแล้วเข้าสู่มณฑลพิธีนะครับเมื่อองค์บารมีนะครับตัวเหรียญได้น้อมนำอัญเชิญมาถึงมณฑลพิธีตรงส่วนด้านหน้าให้ท่านประกอบพิธีลุยไฟเดี๋ยวคอยฟังคำบัญชาจากองค์พระ คิดว่าคุณบังเอิญคุณบ้านไปไหน น้องที่อาจารย์อยู่วัดวิมานมันไปไหนผมมารายงานตัวตั้งแต่ตี 5 กว่า ไม่เห็นคุณนันเลยมันกุ้มใจนะมาแล้วก็ ยืนไปได้เลยนะเดี๋ยวผู้ติดตามก็ว่ากันเชิญครับ ขอบคุณครับอาจารย์ที่มาลองเล่นน้องก็ต้องใช่ อาจารย์เอง ที่เข้ามากับลูกเดียวกันที่อาจารย์คุณากรครับน้องเขื่อนนะครับช่วงนี้ครับเมื่อกี้ผมประกาศว่า ระวังด้วยนะครับพี่น้องครับ เครื่องถือมากับ NBT ของภูเก็ตนะครับแล้วก็ทุกๆน้องครับ AFP ที่ของไตเตนะครับตัวเหรียญนะครับจะอยู่ที่ซอย11นะครับพื้นของซอย11 ต่อที่ยืนนะครับนั่งทั้งหมดเลยเข้าที่ประทับรู้สึกว่าจะเข้าสู่ภายในเวียน3 รอบก่อนแล้วก็เข้าสู่ที่ประทับนะครับแล้วต่อจากนั้นประธานในพิธีนะครับซึ่งได้แก่ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครภูเก็ตก็จะได้ประกอบพิธีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาอยู่ในพิธีส่งกระแสจิตนะครับไปถึงประธานในพิธีหลังจากประกอบพิธีนะครับจุดธูปเทียนเพ่งเต๋ถวายผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะรอว่าพิธีการได้เริ่มเสร็จแล้วแต่ตอนที่องค์มีถึง
น้องครับวันนี้พี่น้องจะเห็นว่าเล็กแต่เดียวนะครับที่งาน ก็ของนี่คือกระบวนการสะเดาะเคราะห์อีกกระบวนการหนึ่งนะครับของต้องบรรดาลูกหลานพี่น้องทุกๆคนนะครับพาไปเผาพระในกองไฟให้มันหมอดไม้ไปไฟแล้วการล่างจากผาผ่อนกองไฟปั๊บสังเกตไหมครับสังเกตว่าผาก็จะบูพุ่มนะครับ บูปั๊บนั่นคือการประทานว่าต่อจากผาอย่าข้อตายอย่าข้อมือ
ของชอบของครอบครัวนะครับและโอกาสเดียวกันนะครับขอเรียนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตและก็จังหวัดใกล้เคียงรับทราบว่าปีนี้ในฝ่ายพิธีการนะครับคุณแท่งนะครับคุณแท่งคุณอำนวย เราจะให้อยู่ด้านนอกคุณอำนวยเพราะฉะนั้นปีนี้พิธีการจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างแน่นอนครับผู้ใจบุญครับ
เทนทีวีกำลังถ่ายทอดสดบรรยากาศ การช่วยห้อยหลู่ไฟของอ๊ามจุ้ยตุ่ยเต้าโบ้เก้งนะครับไปยังประเทศ22ประเทศในทวีปเอเชียครับพี่น้องครับแล้วก็เคเบิลทีวีของชาติของประเทศไทยด้วยเริ่มตั้งแต่ตอน2 ทุ่มนะครับจบงานเลยพี่น้องครับเราภูเก็ตนี่ครับน้องเมฆจากชาติเลย
ขอบคุณ
ใจได้ ของสัญญาที่ถูกเราก็ได้รับการข่าวสารมาด้วยดีตลอดมาครับแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับก็คงจะมาถึงที่บริเวณมณฑลพิธี ปลายแรกสถานที่แห่งนี้นะครับพิธีกล้วยของอ๊ามจุ้ยตุ่ยเต้าโบ้เก้งนะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับการที่พาพุทธาล้านมา
กระเป๋าเลยแต่ยังไงก็ให้ท่านระมัดระวังตัวไว้ก่อนนะครับกระเป๋าสตางค์ให้ระมัดระวังด้วยนะครับกระเป๋าสตางค์ครับเมื่อกี้ของฝรั่งก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับนะไม่มีเลยครับอย่าไปปฏิบัติอย่างนั้นเลยคุณตำรวจครับ
ได้รับแจ้งจากคุณประธานอิเล็กทริกนะครับ ได้ใช้เครื่องอีกคนหนึ่ง
รีบเร่งนะครับตอนนี้บารมีของพระผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะใช้สะพานนะครับสะพานต่อเชื่อมจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกเข้าสู่ใจกลางมณฑลพิธีสำหรับผู้ติดตาม
ใจช่วยจริงๆพอองค์พระมาถึงปั๊บพี่น้องหนังทุกคนนะครับ
ต้องนั่งครับต้องนั่ง
แล้วพระช่วย
ครับผม
เฮ้ยที่ตะบกให้หนังทุกคนบอกว่าตอนนี้พ่อต่อไปอยู่ที่ช่องประเทศ
ได้ครับ
เป็นทีวีนะครับให้เขาหัว ไม่เชื่อเลยครับ
นี่เพราะฉะนั้นก็ขณะนี้ก็มีการถ่ายทอดสดนะครับออกไปยังต่างประเทศด้วย
เป็นทีวีนะครับยืนเป็นทีวีขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมนะขอบคุณได้เท่านี้แล้วจะถึง มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ
ในนามฝ่ายจัดก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องจากเจ้าที่อยู่ตะวันนี้นะครับสำหรับคืนนี้ก็เป็นพิธีช่วยให้หรือพิธีลุยไฟครับพิธีลุยไฟนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่องค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ความเมตตาเพื่อจะได้กระจัดสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไร ที่ตั้งใจในการถือศีลกินผักนะครับหลังจากเข้าร่วมในพิธีนี้แล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งพิธีที่ท่านจะได้เข้าร่วมในพิธีสะเดาะเคราะห์ก็คือพิธีกล้วยห่านพิธีกล้วยห่านนี้ลงไปนะครับณ หน้าเวทีกลางหน้าเวทีหน้าศาลเจ้าที่ถูกตะวันตกนะครับ
ที่เวลา
ชื่ออะไรครับ เขียนมาเลยครับขณะนี้ตัวเหรียญก็ออก ถึงสะพานมหาชนกนะครับสะพานมหาชนกครับตัวเหรียญครับ ครับชื่ออะไร
เอกราชประกอบทรัพย์ น้องเอกราชประกอบทรัพย์อยู่ที่ไหนลูกน้องเอกราชประกอบทรัพย์อยู่ที่ไหนผู้ปกครองคุณแม่คุณพ่อรออยู่ที่รถนะลูก
ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ไป
ที่ไทยนะครับ
เขาบอกว่าเหรียญภูเก็ตนะเหรียญภูเก็ต
พี่น้องทุกท่านครับตอนนี้ขบวนกายจะมาถึงแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ยังไงพี่น้องนำร่วมเตรียมพร้อม
ผู้คำนวณปีนี้คำนวณว่าสัก 5,000 ได้ไหม
ผมว่าเป็นหมื่นครับคน ผมยืนยันว่าเป็นหมื่นจากประสบการณ์ที่เคยอยู่กับมวลชนมานะครับคนขนาด
ฉันได้ขึ้นสู่นะครับมาทำพิธีนะครับ
เตรียมความพร้อมนะครับขอความพร้อมพี่น้องตอนนี้ขบวนได้ถึงไหนแล้วนะ
น้องมาไหนแล้วเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบเพื่อจะรับองค์บารมีนะครับนั่งแล้วก็จะนั่งเสริมบารมีด้วยพร้อมกับดูที่กระเป๋าสตางค์ด้วยสะดวกครับ
แล้วก็ขอย้ำนะครับขอย้ำเมื่อเวลาผมพระ
ขอความร่วมมือ ถ้าผมไม่ทีนะครับ ปีนี้น่าชื่นใจนะส่งเสริมบารมีนะครับก็จะได้รับคำแนะนำจากองค์พระที่ท่านให้ความเมตตาผ่านร่างทรงนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลทั้งหมดสำหรับที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้คุณอำเภอครับ
นี่ครับวันนี้องค์พระกำลังเขาเรียกว่าปัดเป่าให้กับทุกท่านนะครับท่านก็ต้องยกมือไหว้นะครับอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
ถ้าจะลงทุนอย่าให้ทุกข์อย่าให้ทุกข์อย่าให้ทุกข์อย่าให้ถูกพักนะออกอย่างนี้เลยนะอันนั้นอันที่หนึ่งประการอันที่สองสำหรับว่าปีนี้
ประกอบของอะไรนะครับ
ปีนี้นะครับท่านครับปีนี้ องค์บารมีเบื้องบนนะครับอย่าลืมนั่งให้ตลอดครับนั่งให้ตลอด
ทีนี้อะไรพี่เลี้ยงทั้งหลายแล้วก็ พวกเป็นพี่น้องครับที่ร่วมบุญที่หลังนะครับขอท่านนั่งลงครับนั่งลงแล้วตั้งจิตภาวนาครับ
ปีนี้นะครับปีนี้ตรงใจกลางพิธีนะครับพื้นที่นะครับเรารอบนอกนะครับขอขอบคุณพี่เลี้ยงด้วย ช่วงนี้นะครับองค์บารมีก็ใกล้ถึงวันพิธีขอให้ทุกคนนั่งครับขอให้ทุกคนนั่ง นั่งด้วยนะครับขณะนี้องค์บารมีนะครับมาถึงตรงจุดมุมนะครับมุมสามมุมสนามแล้วนะครับทางด้านทิศตะวันตกขอให้ทุกคนหลาย นะครับเตรียมพร้อม ที่ยืนอยู่ให้นั่งนะครับยืนไม่ได้แล้วนะครับ ให้นั่งเลยยืนไม่ได้แล้วไม่อนุญาตครับนั่งลงเลยครับ ตอนนี้ได้เกียรติลงมาเรื่อยๆเลยนะครับอาเชิญออกมาเรียนนั่งลงนั่งลงหลีกด้วยหลีกหลีกหลีกด้วย หลีกให้องค์บารมีท่านนะครับหลีกด้วยหลีกด้วยเอาหลีกให้องค์บารมีด้วยครับ เอาช่วงไหนครับช่วงไหน
จันทร์ศักดิ์สิทธิ์ปีนี้ของห้องสูงสูงนะครับพี่น้องครับ
ของพระท่านดำริมาแล้วนะให้นั่งก่อนนั่งนะครับของพระท่านดำ มาแล้วด้วยความเมตตานั่งลงเลยนะครับนั่งลงเลยโอ้พิธีกรปีนี้ก็นั่งมาตรฐานเลยเหลือกินเหลือใช้คุณอย่าเป็นนะคุณ
นะครับข้างหน้าที่สวยงามมากนะครับด้านหน้า เวทีของฝ่ายประชาสัมพันธ์พี่น้องนั่งสวย
ตรงนี้องค์บารมีถึงแล้วนะครับทุกคนประนมมือนะครับประนมมือนะครับครับผม องค์บารมีถึงแล้วนะครับประนมมือนะครับ
พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรนะครับอธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะครับพี่น้องครับ นั่งลงครับนั่งลงครับพี่น้องครับนั่งลงครับนั่งลง นั่งลงนะครับพี่น้องครับนั่งลงครับ
ขณะนี้องค์บารมีก็จะเข้าที่ประทับนะครับจะเข้าที่ประทับ ทุกคนนั่งนะทุกคนยังนั่งนะครับนั่งประนมมือนะครับ นั่งประนมมือ เพื่อความเป็นมงคลจะได้บังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย นะครับ ส่งจิตไปยังองค์บารมีท่านนะครับ ขณะนี้องค์บารมีก็เข้าสู่ที่ประทับนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่มงคลแก่ท่านนั้นนะครับผู้ใจบุญตอนนี้พระท่านให้ความเมตตาจะให้ความเมตตาขึ้นสะพานทางทิศตะวันตกนะครับนะ ส่วนผู้ติดตามก็อยู่ด้านนอกซึ่งผู้ใจบุญก็ได้ทราบเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ขอทุกคนนี้ก็ พิธีก็ เคร่งครัดนะครับเคร่งครัดพอสมควรปีนี้นะครับขอบารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานพรให้ความเมตตาช่วยนำไปขจัดเสนียดจันไร จงหายไปจากลูกหลานขอให้การดำเนินชีวิตของลูกหลานมีแต่ความเจริญเป็นจุนนะครับ ให้ท่านอธิษฐานจิตเอานะ
มันระวังด้วย
บนนี้ระวังนะเดี๋ยวช่างกล้องกลับอย่าขึ้นมาอีกวันหลังก็ขึ้นมาด้วยนะ
ขอบคุณมาพาลูกพาล้านมาพาลูกนะครับไม่มีล้านตี
ช่วงนี้นะครับหลายตังปวงของผู้เข้าร่วมพิธี เข้าไป เผาให้มอดไหม้เป็นจุนนะครับในกองไฟ ยังเข้าสู่การประกอบพิธียังไม่ หมดนะครับยังหวังดีเอาไปมอบให้ผู้ฝ่ายประกาศบ้างแล้วที่ท่านทำหล่นหายนะครับเดี๋ยวประกาศให้เป็นให้ทราบทางการอีกสักครู่หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับ ช่วงนี้ตรงใจกลางพิธีนะครับองค์บารมีองค์พระก็ กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อจะนำไปสู่การประกอบพิธีลุยไฟนะครับ ผู้ใจบุญทุกท่านก็ ครับตอนนี้ก็ ได้ทุกปีเลยนะ ปีนี้ไม่ห้ามนะครับท่านผู้ใจบุญหลังจากที่องค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ได้ประกอบพิธีลุยไฟแล้วก็ท่านใดจะเข้าร่วมพิธีลุยไฟ องค์บารมีองค์พระไม่ห้ามนะครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
ตอนนี้องค์พระกำลังเดินออกไปเลยนะครับพี่น้องอธิษฐานจิตนะครับ
จากทิศตะวันตกไปสู่ทิศตะวันออกนะครับ
ครับอธิษฐานจิตนะครับโดยพระองค์พระ ครับให้ท่านได้ช่วยปัดเป่าไว้ท่านพี่น้อง
อย่าพยายามอย่ายืนนะครับยืนไม่ได้นะครับยืนไม่ได้ นะปีนี้ก็พิธีก็
ไม่นั่งตรงนั้นไม่ได้
เคร่งครัดนะครับเคร่งครัดพอสมควรปีนี้นะครับ องค์พระก็ให้ความเมตตา
ลง
ก็ขอบารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานพรให้ความเมตตา
รักษาระดับได้ครับช่างภาพรักษาระดับด้วย
ช่วยนำไปขจัดเป่า สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงหายไปจากลูกหลานขอให้การดำเนินชีวิตของลูกหลานมีแต่ความเจริญเจริญเจริญสิ่งอันเป็นสัพพมงคลจะได้มาบังเกิดสิ่งเลวร้ายทั้งปวงก็
ช่างภาพรักษาระดับด้วยครับ
ให้องค์บารมีองค์พระ นะนำไป นะ มวลชนนะครับช่างภาพให้ท่านแต่งกายชุดขาวเข้าไปในมณฑลพิธีเพราะภายในมณฑลพิธี องค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านให้ความเมตตาทำงานนะครับ ปีนี้ชื่นใจนะครับที่เราพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากันอย่างที่เราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษมาสู่ยุคเราสมัยเราถือว่าเราเจ้าขบวนที่3และก็จะได้มาปฏิปต่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคุณอำนวยครับสถานที่สุดท้ายก็คือไปลาไปเรื่อยๆอายุก็มากนะครับกองเสียงพละกำลังก็ถดถอยครับแต่เราก็ต้องใช้ปัญญาหลายศาลเจ้าครับของผมมี2-3ศาลเจ้าเองครับศาลเจ้าจุ้ยตุยศาลเจ้ากวนอูแล้วก็ศาลเจ้าอาราวัยครับนะครับชื่อของไต่เตยอามนะครับราวัยนะครับเป็นอามใหม่นะครับของเลย
ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านตอนนี้อยู่ในช่วงของพิธีโกห้อยนะครับลูกไฟอยู่ในขณะนี้พี่น้องก็ยังตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
ครับ องค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับขนาดที่จำศีลหอระดี ปัจจิมพายัพปูดอนอีสานทั้งหมด8ทิศด้วยกันนะครับองค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้นำสรรพทุกข์ครับ
ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านตอนนี้ ยังอยู่ในช่วงของการประกอบพิธีลุยไฟนะครับ
และปีนี้ก็มีการถ่ายทอดสดออกทั่วโลก 20 ประเทศนะครับครับใช่ไหมคุณอำนวยครับ 20 ประเทศ
ต้องขอขอบคุณ
ที่กองไฟไม่เป็นจุดให้ไม่เป็นจุด ให้ท่านอธิษฐานจิตเอานะ พยายามท่านพยายามอย่ายืนนะอย่า
ให้พ่อพระกับกองเพลิงหลังจากนั้นการพ่อให้พระได้ประทานพรให้พี่น้องได้พบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองนะครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงใจเบิกบานอายุยืนนานโดยหัวถึงการทุกท่านนะครับพี่น้องครับ
ครับ ก็ขอให้ยึดมั่น ตั้งตนและปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีนะครับ นะยึดมั่นไม่ได้ ยึดมั่นในศีลห้านำศีลห้าไปประพฤติปฏิบัติ ก็ถือว่าการเข้าร่วมในงานประเพณีถือศีลกินผักในแต่ละปีแต่ละปี จะนำมาซึ่งความผาสุกความสวัสดี นะครับให้กับท่านทั้งหลายถ้าท่านพิจารณาตั้งแต่ปีแรกๆที่ท่านได้เข้าร่วมงานประเพณีถือศีลกินผัก มาจนถึงปัจจุบัน ขอกุญแจเนาะ กุญแจรถเดี๋ยวปัดให้นะกุญแจรถพ่วงหาย
นี่ครับสวัสดีครับคุณชาติเวชขอบคุณมา
ปาล่ามมาปาลุนะครับไม่มีล่ามดี ช่วงนี้นะครับตรงใจกลางมณฑลพิธี องค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์เล็กเผาก็ไหม้เป็นจริงนะครับในกองไฟ ต่อผู้ใจบุญที่อยู่รอบนอก อยู่ที่ความเลื่อมใส อยู่ที่ความเชื่อมั่น อยู่ที่ความหนักแน่นและใช้สติปัญญาและท่านก็จะได้สมดังใจนึกทุกประการนะครับ ครับผม ขณะน องค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ เราต้องเอาบุญนะครับเป็นพื้นฐาน เอาบุญเป็นกำแพงแก้วนะครับจะได้ขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้ายทั้งปวงอย่าให้เกิดกับตัวท่านอย่าให้เกิดต่อกำบังเป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นนะครับจะได้ขจัดปัดเป่าต่อต้านสิ่งอัปมงคลทั้งปวงจะได้เข้ามาบูชานะครับและเบียดเบียนแล้วก็มาทำลายล้างมวลมนุษย์โลกในเกาะภูเก็ตแห่งนี้คุณอำนวยครับ
พี่น้องครับตอนนี้ไพ่โคไพ่กำลังตกไพ่หลายนะครับตรงนี้ตบมือได้เลยครับพี่น้องครับตบมือกำลังใจทั้งทีครับพี่น้องครับ
ครับ ครับให้กำลังใจ นะครับ ปีนี้ชื่นใจนะครับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนมากันอย่างล้นหลามทำดีต้องได้ดีนะครับให้เราหนักแน่นนรกสวรรค์มีจริงนะครับนะทำให้เราเนี่ย ครับ ที่หน้าตาเป็นหน้าตาเป็น ได้แต่พาให้ความเมตตาแก่ปวงมนุษย์ เพราะองค์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กำลังใจแก่ของท่านผู้ในการที่วางลูกสงวนครับ 7:10 น.ขบวนที่1มีทั้งหมด10ขบวนขบวนที่2เริ่มจากขบวนที่11นะครับจะออกจากจุดที่ตั้งเวลา 7:20 น.ขบวนครับ องค์บารมีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับขณะนี้ก็ยังมีอีกจำนวนมากเพื่อจะได้นำทุกโศกโรคภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ตามที่ต่างๆไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะอยู่ทางเพชรบูรพา อาคเนย์ทักษิณหรดีองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้นำสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทางพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งหมด8ทิศนะครับเข้าไปสู่ยังใจกลางกองไฟนะครับนะทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไร องค์บารมีองค์พระผู้เสร็จแล้วยังไงนะออกเสร็จแล้วนะครับจะปิดพิธีแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับปิดการ องค์พระปิดพิธีแล้วพี่น้องยังไม่เสร็จนะคุณอำนวยครับเดี๋ยวนะครับนะน้อมรับนะครับน้อมส่งนะครับเมื่อกี้เราน้อมรับตอนนี้พวกเราจะได้น้อมส่งนะครับโพนองค์บารมีครับนั่งอย่านั่งเฉยนะขอพรบารมีท่านด้วย นี้นะครับจึงอนุญาตให้นั่งนะจึงอนุญาตให้ยืนตอนนี้นั่งก่อน นั่งส่งองค์มนุษย์นะครับมนุษย์จะต้องทำความดีตอบแทนแด่องค์บารมีท่านนะครับทำความดีนะครับความดีบารมีขอพรจากองค์บารมีด้วยให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ เพื่อให้มนุษย์ประกอบซึ่งคุณงามความดีให้เชื่อในกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีนะครับนะองค์บารมีท่านไหลมาเทมานะครับ นะและทุกคนก็ให้ยึดมั่นในหลักศีลธรรมดีและขอบารมีองค์ท่านโปรดประทานพรนะสาธุสาธุสาธุ ปีนี้ต้องถือว่า ความสวยงาม ทุกท่าน มีความ ที่ปรารถนานะครับ อยู่รอบๆลูกหลานแล้วก็ให้ลูกหลานของเราอย่าดื้อหลักศีลธรรมอันดีและขอบารมีองค์ท่านโปรดประทานพรและสาธุสาธุสาธุนะครับ
อายุยืนนานนะครับเป็นหมื่นปีกันเลยครับพี่น้องครับ
ทางด้านทิศตะวันออกขณะนี้องค์ธรณีนะครับองค์ธรณีก็ได้น้อมนำมาเชิญองค์อาจารย์กับศาลเจ้านะครับของเมือง ครับ เรามือขององค์ธรณีนะครับ สักครู่นะครับทางทิศตะวันออกของมณฑลพิธี นะครับจะได้มีการเชิดมังกรทองนะครับทางทิศตะวันออกท่านผู้ใจบุญอย่ารีบกลับนะครับให้กำลังใจกับทีมงานที่จะได้มีการประกอบพิธีเชิดมังกรทองคุณอำนวยทางทิศตะวันออกครับ นะครับจะได้มีการเชิดมังกรทองนะครับทางทิศตะวันออกท่านผู้ใจบุญอย่ารีบกลับนะครับให้กำลังใจกับทีมงานที่จะได้มีการประกอบพิธีเชิดมังกร
โอ้โหลุยไฟของอ๊ามจุ้ยตุ่ยเต้าโบ้เก้งในวันนี้ครับจงรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเหมือนผู้ที่กำลังจุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับ
ครับมีภูเก็ตนะครับนักศึกษาจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์และวิทยาลัยเทคนิคครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ธนบัตรอัศวะบุญมีนะครับสูงสุดก็ท่านผอ.พุทธโมลีนะครับอันนี้ก็เพื่อนกับผมเองผอ.โมเสเลย
<laughs>